สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับบีมยานิสาในช่อง beam channel นะคะ วันนี้นะคะบีมก็มาให้เพื่อนๆดูมะขามเปรี้ยวยักษ์ที่บีมปลูกนะคะ มันกำลัง มันกำลังจะ
มะขามป้อมยักษ์มะขามเปรี้ยว
เออมะขาม ป้อมยักษ์เอ้ยพูดผิด มะขามป้อมยักษ์นะคะ ทุกคนนี่ นี่นี่นี่เดี๋ยวจะใช้กล้องหลังเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย เห็นใช่ไหมคะ คือซื้อมากี่ต้นอะ เดี๋ยว ต้น สามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้น จะบอกว่าหกต้นที่ซื้อมาเนี่ย เป็นแค่ต้นเดียวค่ะ คือที่เหลือก็คือ คือที่เหลือมันก็ไม่ตายนะคะ แต่ว่า บีมซื้อต้นที่มันเสียบยอดเนาะ ยอดมะขามเปรี้ยวยักษ์เนี่ย เอ้ยมะขามป้อมเนี่ย ตาย แต่ ไอตัวที่มันยังอยู่เนี่ย คือต้น มะขามป้อมธรรมดา ขึ้นนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ เราให้ต้นนี้ เราให้ต้นนี้มัน อ่าเติบโตสมวัยนะคะ แล้วต้นนี้ โตเต็มที่สักหน่อย เดี๋ยวบีมจะเอามาเสียบ เสียบยอดนะคะ เอามาเสียบยอด ต่อไปเราจะใช้ต้นที่มันยืนต้นที่พื้นเลยนะคะ เสียบเข้าไปเลย จะได้ไม่ต้องมาปลูกใหม่โยกย้ายนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนู้น ตรงนู้นนะคะ อ่า ตอนแรกเราซื้อมาจากร้านเนาะ มันเป็นแค่ต้นเดียว ทุกอย่างมันต้องลองเนาะเพื่อนๆ แล้ว ต่อไปจะขยายนะคะ ปลูกไปอ่ะมันชอบกินค่ะ <laughs> มีหกต้น แล้วก็มีมะม่วงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมะม่วงจะให้ดู อันนี้คือมะม่วงอะไรนะ พันธุ์อะไรนะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ มันเป็นมะม่วงหวานเนาะ
มันมีน้ำดอกไม้กับเขียวเสวยเขียวเสวยแค่สองสามต้นเอง
มะม่วง อ๋อเหรอ
น้ำดอกไม้หมดเลย
เออ
เขียวเสวยสองต้น
คือสวยสองต้นนี่เป็นเนาะ แต่ว่ามันก็มีต้นที่มันตายนะ
น้ำดอกไม้ตาย
น้ำดอกไม้ตาย
ลงห้าสิบต้นเหลือกี่ต้น
แล้วแล้วก็บิมก็จะปลูกมะม่วงนะคะ มะม่วงมี ตอนนั้นปลูกมะม่วงไปทั้งหมดรวมไปประมาณห้าสิบต้นนะคะ ตอนนี้เหลือ <laughs> ไม่อยากจะนับเลยอะ เหลือ อ่า นู่น นู่นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบแล้วไอ้สิบเอ็ดข้างบน สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เออ เออ โอเค โอเค ถือว่าผ่านอยู่นะคะ เพื่อนๆ ถือว่าผ่านอยู่นะคะ ก็เหลือ เหลือแค่ประมาณยี่สิบกว่าต้นเนาะ ยี่สิบกับสามสิบ มีเขียวเสวยกับน้ำดอกไม้นะคะ รอให้มันโตก่อนเนาะ อ่า แล้วก็ปลูกอะไรอีกเนาะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะ ในทุกๆปีเนี่ย เราก็จะปลูกถั่วดินแซมเข้าไปนะคะ ปลูกถั่วดินเสร็จเราก็จะปลูกอะไรนะ ถั่วแดงเนาะ ปลูกถั่วแดงนะคะ พื้นที่ตรงนี้บีมจะไม่ใช้สารเคมีเลยนะคะ จะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า จะไม่ใช้ อ่า ปุ๋ย ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ย เขาเรียกว่าปุ๋ยอะไร ปุ๋ยเคมีนะคะ มันจะนี่มันใช้ขี้วัวขี้ควายนะคะ ขี้หมู <laughs> ขี้ไก่ อันนี้เรื่องจริงนะคะทุกคน อ่า เอ่อ เอ่อ มัน มันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ต้นจะไม่โตไว จะไม่อะไร แต่ว่ารับรองว่าคุณทานเข้าไปนะคะ นี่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 มีแมงด้วยนะคะทุกคน อ้าว คุณหลบ อ่า รับรองว่าคนที่ได้ทานผลไม้จากสวนของบีมนะคะ รับรองว่าไม่มีสารตกค้าง สารอันตรายในร่างกายนะคะ แล้วก็บีมปลูกมันเบอรี่ด้วยนะคะ มันเบอรี่ก็จะมี โอ้ย ตอนนั้นมีหลายต้นนะ <laughs> ตอนนั้นก็จะมีหลายต้นนะคะ เพื่อนๆ มีตอนนี้เหลือกี่ต้นเนี่ย อ่ะ นับต้นที่เหลือดีกว่าหนึ่งสอง
ต้นใหญ่สามต้น
สาม มีต้นเล็กด้วยไหม เหลือไหมต้นเล็กอ่ะ
มีต้นเล็กเหลืออยู่ฝั่งโน้น
อ๋อ โอเค ต้นที่แบบโตแบบฉบับสมบูรณ์ตาม ตามสมควรเนี่ยจะมีอยู่สามต้นนะคะ เพื่อนๆ แต่ก็จะมีต้นเล็กที่แบบว่าตายแล้วผุดโตขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย เหลือตอแล้วก็เจอน้ำนิดหน่อยก็จะอ่ะคืน จะบอกว่าพื้นที่ฝั่งนี้นะคะ ที่ ที่นี่จะค่อนข้างที่จะแล้งนะคะ ค่อนข้างที่จะแล้ง ชาวบ้านก็ทำเกษตร อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ต้นหน้าฝน
เฉพาะหน้าฝน
อันนี้ลิ้นจี่ลิ้นจี่มีสามต้น
อืม อ่า แล้วก็พิมก็ปลูกลิ้นจี่อีกสามต้นนะคะทุกคน คือ คือแบบว่า คือแบบว่า บางทีเราไม่ได้ลงมือเองเนาะ มันก็จะจำไม่ได้ รู้แค่ว่า เออ เขามาขายต้นนี้นั่นเราก็ อืม ซื้อ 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 ฝาก พี่ฝากน้าปลูก ฝากยายปลูก นะคะ และพื้นที่ตรงนี้ก่อนหน้านี้บิมก็ปลูกหอมแดงนะคะ ปลูกหอมแดง ปลูกผักกาดนะคะ ก็ จัดการเด็ดกินไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีพริกด้วยนะคะ จริงๆใส่พริกพันธุ์นี้มันเป็นพริกของชนเผ่าลัวะนะคะ ถ้ามันได้รับมันได้กินน้ำดีๆนะคะ มันก็จะแบบ ต้นจะใหญ่ใบจะไม่ใช่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ <laughs> เอ่อ ทำไมไม่เปิดน้ำให้มันล่ะนะคะ เนื่องจากว่า น้ำดื่มเนี่ยยังไม่พอทานเลยนะคะ ยังไม่พอดื่มเลยนะคะ ชาวบ้าน ที่นี่ก็จะเปิด เออ น้ำใช้ไม่พอใช้นะคะ อ่า น้ำดื่มเนี่ยมีทุกคน ทุกคนจะมี อ่า แท้งน้ำที่บ้านนะคะ แต่น้ำใช้น้ำอาบน้ำซักผ้าอะไรอย่างเงี้ย คือ ต้องใช้น้ำบาดาลนะคะ เจาะบ่อบาดาล ใครมีบ่อบาดาลก็ใกล้บ้านก็สบายไป ใครไม่มีก็หอบเสื้อผ้ามาซักที่บ่อบาดาล แล้วก็สวน อืม ทำไมไม่เปิดน้ำนี่แหละค่ะ ก็ น้ำใช้ยังไม่พอ <laughs> เลยจะเปิดเข้าสวน มัน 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 ลำบากกันทั้งหมู่บ้านเนาะ เราก็ต้องช่วยกัน ช่วงนี้ก็เปิดปิดน้ำ เปิดหนึ่งวัน ปิดหนึ่งวันนะคะทุกคน วันที่เปิดก็จะเปิดเป็นเวลาแล้วก็ปิดนะคะ อ่ะ ไม่ใช่เปิดทั้งวันนะ วันนี้นะคะ กล้อง บีมไม่ได้แต่งหน้านะ แต่ว่ากล้องสวยมาก <laughs> ถ้าใครได้เห็นตัวจริงของบีมนะคะ คือบีมอะได้ทำได้ถ่ายรูปใส่ชุด ชนเผ่าลัวะนะคะ แล้วก็ชนเผ่ากะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็มีอีกหลายภาพหลายรูปที่บีมยังไม่ได้เอาลงเนาะ มันค่อนข้างที่จะสวยมาก ซึ่ง ใช้แอปเยอะตัดต่อเยอะ นะคะ Photoshop ก็มานะคะ อืม สิวรอยอะไรก็หายหมดเลยนะคะทุกคน ใครที่ได้เจอตัวจริงบีมอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งว่าบีมนะ บีม บีม บีมไม่มีตังค์ทำศัลยกรรมนะคะ แล้วก็ไม่คิดที่จะทำศัลยกรรมด้วย คิดไม่ได้ เพราะไม่มีตังค์นะคะ ที่จริงอ่ะ มันก็คิดอยู่แหละ นี่ทุกคน ได้แค่คิดอะไร อืม อร่อยค่ะ ที่จริงอ่ะ มัน มันร่วงเยอะมากคือ ไม่ได้มาดูสวนทุกวันเนาะ แล้วมันก็สุกทุกวัน แล้วมันก็ร่วง ไม่ห่วงนะคะ ถ้าใครมาที่สวนแล้วมาเด็ดกินเนี่ยไม่ห่วงเลย กินได้ โน้มลงมา นี่ค่ะ เราต้อง ถ้า ถ้ามันสุกๆ ดำๆ แดงๆ อย่างเงี้ย มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย แต่ว่าถ้ามันดำหมดอะมันจะหวาน อืม อีกอย่าง ที่นี่นะคะ บิมก็ปลูกแก้วมังกร ปลูกแก้วมังกรหนึ่ง สอง เดี๋ยวนับต้นที่เป็นเนาะ <laughs> ต้นที่ตายเราจะไม่พูดถึงละ
นู่นเลยฝั่งโน้นก็เยอะนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ต้นที่เป็นมีหกค่ะ
ไม่ใช่ของฝั่งโน้นก็มีหลายต้นอยู่นะไม่เห็นอะไรเนี่ย
อ๋อ
ที่มี
ทางนู้นมันไม่ตายเหรอ
ไม่ตายที่ที่มีอะไรนะยางล้ออยู่ข้างบน
อ๋อ โอเค โอเค หก แล้วก็เจ็ด แปด เก้า โอเค แก้วมังกรนะคะ แต่ว่ามันยังเล็กอยู่ เดี๋ยวพาไปดู คลิปนี้จะไม่ทำการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่นะคะ ต้นมันก็จะยังเล็กๆอยู่ แล้วก็บิมก็ปลูกต้นชานะคะ บิมปลูกต้นชา แต่ต้นชาเหมือนจะไม่รอด
ไม่ใช่ต้องรอฝนตกบางทีอาจจะรอ
อืม มันต้องรอฝนตกอะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เพื่อนๆต้นชา นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้นชาของบีม โอ้ยตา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 ย นี่ก็ต้นชานะคะ ถ้ามองผิวเผินเราจะคิดว่ามันเป็นหญ้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นชา นี่ก็ต้นชานะคะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ยอดใบชาเนี่ย ทางนี้ก็จะไว้ดื่มต้มดื่ม โอ้ย อุ้ย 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 นี่ค่ะ ยังรอด อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็กำลังจะไปแล้ว นี่นะคะ เป็นแถวเลยนะคะ คือต้นชาเนี่ยมันยัง ที่นี่มันค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็แห้งแล้งมากนะคะเพื่อนๆ
เหยียบไฟ
โอ้โอ้เหยียบใส่ โอเค
นี่
ปลูกเยอะเหมือนกันนะคะ ปลูกตั้งสองแถว แล้วก็ความห่างนี่ก็ไม่ได้ห่างมากเลยนะคะ มี มีที่นี่หนึ่งต้น แล้วก็มีที่นี่อีกหนึ่งต้น แบบนี้มันก็จะไม่ห่างมากนะคะ แต่มันก็จะตาย นะคะ ใกล้เข้าสู่ฤดูฝนแล้ว เดือนนี้เดือนเมษานะคะ วันที่สี่ เมษา เอ้ย วันที่สามเนาะ วันที่สามเมษา เดี๋ยวก็พฤษภา
ใส่ได้
มิถุนา นะคะ ก็ที่จริงก็เดินท่อนะคะทุกคน เดินท่อแต่ก็ไม่ได้เปิดนะคะ <laughs> อืม มะม่วง มะม่วงนู้น มะม่วง ต้นนี้นะคะ ออกดอกแล้ว
เนี่ยมันมันนี่เนี่ยต้นเล็กอะ
ไหน เออ
ที่จะปลูกสองข้างทางทำเป็นรั้วแบบเนี้ย
อืม
ฝนตกน่าจะรอดอยู่เนี่ย
<laughs> ดูมันเบอรี่นะคะทุกคน ที่จริง ต้นเนี้ย ทุกต้นอ่ะควรจะที่จะโตเท่ากันหมดแล้วนะคะ แต่บังเอิญ
ใช่อันนี้ปลูกทีหลังสามต้นนั้นปลูกก่อน
อืมแต่บังเอิญ มัน มันสูญเสีย เนี่ยต้นนี้ตาย ตายสนิทเลยค่ะทุกคนค่ะ ต้นนี้ตายสนิทเลย โอ้ย เสียดายต้นพริกอ่ะ ที่จริงอ่ะพริกถ้าได้ดื่มน้ำนะ ดกมากเลยจะบอกให้ บีมกินมันเบอร์รี่นะทุกคน เล็บ ก็จะเปลี่ยนสี ดูต้นพริก สงสารจัง ต้นแค่นี้ก็ออกเม็ดออกหน่วยให้กินแล้ว เธอจะอยู่อีกนานไหม เธอต้องรอดนะ อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ต้นลิ้นจี่นะคะ ต้นลิ้นจี่ ลิ้นจี่นี่รอดกี่ต้นนี่
สามปลูกสามต้น
ลิ้นจี่รอดสาม ปลูกสาม รอดสาม เยี่ยม จะปลูกทุกอย่างที่กินนะคะเพื่อนๆ เราจะได้ไม่ต้องซื้อ เมื่อเราไม่ได้ซื้อเราก็จะมีเงิน แต่ถ้ามันเหลือเราก็เอาไปขาย เราก็เอาไปแบ่ง ใช่ ใช่ค่ะทุกคน อืม บิมเป็นเริมนะคะ เป็นหวัดแล้วก็แบบ มันพักผ่อนน้อยเนาะ เมื่อไหร่ที่แบบร่างกายอ่อนแอนะคะ เริมก็จะขึ้นมา ตอนแรกมันขึ้นมาฝั่งนี้ที่จมูกตรงนี้ แล้วก็หาย แล้วมาขึ้นมาตรงนี้ต่อ แล้วมันก็หาย แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ต่อนะคะ คอฮะ แล้วก็แบบ แต่ช่วงนี้งานก็เริ่มลดน้อยลงนะคะ บิมก็จะพยายามนอนให้เยอะๆนะคะ พยายามนอนเร็วๆนะคะ พักผ่อนให้เต็มที่ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ใครที่เป็นเริมนะ มันจะเป็นลักษณะใสๆ แล้วก็แบบ แสบๆ ถ้ามันแตกมันจะแสบ ตุ่มใสๆ เล็กๆนะคะ สังเกตตัวเอง ใครๆก็สามารถเป็นได้ แล้วมันก็จะไม่หายขาดนะทุกคน มันก็จะอยู่ในร่างกายของเรา แต่เมื่อไหร่ที่เราอ่อนแอเมื่อ ร่างกายเราอ่อนแอพักผ่อนน้อย เป็นหวัดไม่สบายอะไรเงี้ย มันอ่านมาแล้ว มันมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบิมก็มียาทาตลอดนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ คลิปนี้บิมไม่ได้ทำการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ บิมก็จะเอามาต่อต่อต่อ คือมันมีหลายคลิปใช่ไหม บิมก็เอามาต่อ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 กันเลย จะไม่ตัดทิ้งใดๆทั้งสิ้น <laughs> เอาแบบเร็วนะ เร็ว อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย กลับบ้านแล้ว